ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
การสอนทำอาหารของเราในวันนี้เป็นอาชีพ ต้องเป็นอาชีพอย่างเดียวนะฮะถ้าเกิดอยากอยู่บ้านและอยากจะทำกินเองผมว่าก็โอเวอร์เกินเหตุไปนิดนึงนะฮะจะเป็นคนที่โอเวอร์มากเพราะวันนี้เราจะสอนทำต้มเลือดหมู
ครับ ครับ ครับ
พอคิดถึงต้มเลือดหมูขึ้นมาผมจะสอนคนเนี่ยผมก็ต้องควานหาผมควานหาอยู่นานมากนะท่านผู้ชมเป็นปีนะนี่เรียนเลยนะเรียนตรงๆตั้งแต่เริ่มทำรายการใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็คิดว่าจะไง ในที่สุดไปเจอ
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านเจ็กจุ่นต้มเลือดหมูอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4
ครับ
ครับ
ที่หาแล้วเจอและที่บอกกับลูกน้องบอกกับ โปรดิวเซอร์ของผมที่ไปคนไปหามาแล้วบอกว่าเอาเลยก็เพราะว่า
ครับ
ต้มเลือดหมูเจ้านี้มีผักจิงจูฉ่ายด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วแต่ดั้งแต่เดิมต้องกินกับจิงจูฉ่าย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ท่านจะเจอต้มเลือดหมูแล้วก็ใส่ตำลึง
หรือไม่ก็ใส่ผักกาดหอม
ครับ
หรือใส่ผักกาดหอมไม่ใช่
ครับ
ของแท้ดั้งเดิมต้องกินกับจิงจูฉ่ายเท่านั้น
ครับ
และคนคนนี้มีประวัติยาวนานมากอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและเดี๋ยวจะรู้จักท่านและก็มาพูดคุยกัน
ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอิทธิพัฒน์เจนวิจักร
ครับ
หรือเจ็กจุ่นจากร้านเจ็กจุ่นต้มเลือดหมูครับ
ถูกต้องครับ
เจ๊จุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับเจ้าจุนสวัสดี
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียจุนฮะเฮียแจ็คจุน
เฮียจุนจริงๆเราเรียกเจ็กจุ่นก็ได้เฮียจุนก็ได้
ครับผม
จริงๆแล้วเฮียจุนเนี่ยนะฮะอยู่ร้านอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสี่อยู่ตรงไหนก่อนเอางี้ก่อน
พุทธมณฑลสายสี่อยู่ตรงเลยถนนอักษะไปประมาณ300 เมตรครับอยู่ร้านอยู่ซ้ายมือครับ
อ๋อ
อยู่เลยถนนอักษะไปประมาณ 300 เมตรแล้วก็ร้านอยู่ซ้ายมือเขียนป้ายชื่อร้านว่า
300 เมตรครับผม ถูกต้องครับ เจ็กจุ่นครับครับต้มเลือดหมูครับ
เจ็กจุ่น ต้มเลือดหมูขายมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม เฉพาะตรงที่พุทธมณฑลสายสี่เนี่ยขายมาประมาณ7 ปี
7 ปีแต่ว่าตั้งแต่เดิมที่เดิม
ครับ ที่เดิมนี่ขายมาประมาณตั้งแต่ปี32ครับ
ปี 32
ครับผม
ครับ
นะครับก็จนถึงตรงนี้ 32 3 1 3 3 2 6
35
ไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
20 กว่าปี
20 ครับ
แต่จริงๆต้องเรียนนิดนึงก่อนประวัติไม่ใช่แค่นั้น30
3
กว่าปีนะต้องเรียกว่า30 กว่าปีแต่จริงๆเริ่มเดิมทีถามว่าเจ็กจุ่นรู้จักหมูไหม
ครับ
รู้จักหมูไหม
ตั้งแต่เกิดมาก็อยู่กับหมูมาตลอดครับ
อยู่กับหมู
อ๋อ
เพราะว่าครับที่บ้านขายหมูแล้วก็
มาตลอด
อ๋อเป็นเขียงหมูอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ฮะ
ครับ
ที่บ้านขายหมูแต่เป็นเขียงหมูอยู่ในคลองบางกอกน้อย
กอกน้อยครับ
คุณพ่อนี่พายเรือขายหมู
ถูกต้องครับ
ครับ
เจ็กจุ่นเป็นเด็กตอนนั้นเรียกตีจุน
อยู่
ครับ
อยู่ในเรือ
หัวเรือ ครับอยู่หัวเรือครับ
พ่อขาย
ครับ
เราอยู่หัวเรือ
ครับผม
ครับ
เวลาไปเทียบท่าเขาบอกหมูมาหมูมาก็มา
ครับ
แล้วก็ขายกันอย่างนั้นในสมัยก่อน
ถูกต้องครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ ตั้งแต่ยังเด็กคลองบางกอกคลาสสิก
คลาสสิกมากคลาสสิกมาก
ฮะ
จริงๆแล้วบอกว่าทั้งตัวหมูรู้จักหมดจนกระทั่งวันหนึ่งคุณพ่อท่านทำอาชีพนั้นแต่เจ็กจุ่นบอกว่าทำอาชีพนี้ดีกว่า ก็เลยมาทำอันนี้
ครับ ครับถูกต้องครับ
จิงจูฉ่ายเจ๊กจุนเอามาจากไหน
คือพอดีมีเพื่อนเขาให้พันธุ์มาปลูกผมก็เลยปลูกเอาไว้ ให้คนสวนปลูกเอาไว้เลยพอดีมาขายเลือดหมูก็เลยเอามาพัฒนามาใส่ ครับคือเราปลูกเองใช้เองที่ร้านเลยครับ
ใช่ปลูกไว้กี่ไร่จิงจูฉ่ายเรา
ครับ ประมาณ2 ไร่ครับ
2 ไร่ 2 ไร่นี่ขายแบบแทบจะไม่ไหวนะวันต่อวันแล้วบางช่วงนะบางช่วงมันหายากนะ
ครับ
มันไม่ใช่ขึ้นตลอดนะ
คือหน้าร้อนมันจะตายฮะ
เพราะฉะนั้นต้องสต็อกนะ
ต้องสต็อกว่ามันเป็นไม้เมืองหนาว
ใช่ต้องสต็อกเก็บไว้นะเพราะมันอยู่ทางจีน
อ๋อ
ครับ
แล้วว่าพอหน้าร้อนไปกินแล้วจะเอาจิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายไม่ค่อยมีให้กินนะหน้านี้หน้าฝน
ฮะ
แล้วก็หน้าหนาวพอมี
หน้านี้จะมีเยอะหน่อยครับครับ
ใช่ไหม รีบไปกินซะนะ
<laughs>
ไม่ใช่อะไรที่พูดอ่ะเดี๋ยวพอไปบอกจะเอาจิงจูฉ่ายหน้าร้อนนี่มันหาไม่ได้นะมันหายากเราจะดูเลยว่าเขาทำอย่างไรพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้ครับนี่คือที่ร้านนะครับ
ครับ
โอ้นี่
ครับนี่คือ
นี่คือ
เนี่ยอ๋อ
สวนที่
จิงจูฉ่าย
แปลง
เราปลูกต้นจิงจูฉ่ายไว้นะ
นะฮะ
ครับผมก็จะตัดสดๆมาเลยฮะโดยไม่มีสารเคมีนะครับ
นี่
ครับอันนี้ครับ
ตัดสดๆทุกวัน
ทุกวันเลยครับ
นี่ครับ
ครับนี่ฮะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผักอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันเป็นไม้เลื้อยนี่คือทั้งหมดของต้มเลือดหมูเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันครับผมเริ่มต้นจาก
ครับ ฮะ ถูกต้องครับ เริ่มต้นจากไงรากเม็ดพริกไทยนะเราจะห่อผ้า แล้วก็ ใส่ไปในหม้อน้ำซุป
พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำ
พริกไทยขาวครับ
พริกไทยขาว
ฮะใส่ไปในหม้อน้ำซุปพร้อมทั้งเอาขาตั้งนะฮะมาทุบให้แตกเพื่อให้เวลาต้มมันจะได้ออกนะฮะ
ครับ ครับ ใส่ลงไป
ใส่ไปในหม้อครับเคี่ยวแล้วพร้อมทั้ง
ครับ
กระเทียมทั้งหัวนะกระเทียมไทยนะครับ
ครับ ครับ
พร้อมทั้งรากผักชีด้วยครับ
รากผักชีกระเทียมไทยทั้งหัวใส่ลงไปคาตั้งด้วย
ครับ ครับผมครับ ไปต้มเลยครับประมาณตอนน้ำเดือดแล้วเราก็ในระหว่างนั้นเราก็ใส่ไส้ลงไปต้มด้วย
นะครับ ใส่ไส้ลงไปต้ม
ครับผม
นะครับนี่ฮะ
พอน้ำเดือดแล้วก็เราเสร็จแล้วก็มาล้างกระเพาะนะฮะกระเพาะนี่ก็จะต้องเอาตะเกียบเนี่ยกลับข้าง เอาข้างในขึ้นออกมาล้างเพราะว่าเมือกมันมีเยอะ โดยเราจะใช้ สารส้มกับเกลือ
ครับ
อันนี้จะต้องขยำหลายเที่ยวหน่อยนะครับประมาณสัก 3-4 เที่ยว
ครับอย่างน้อย 3-4 เที่ยวละครับกว่าข้างในซึ่งมันเป็นดีน้ำดีน้ำขมมันจะหายไปไอ้เหลืองๆมันหายอ่ะ
ครับผมเนี่ยฮะ ครับ อันนี้ยังครับนี่ยังไม่หมดขั้นตอนนะฮะ
อ่ะฮะ
หลังจากเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาไปลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง
อ่ะฮะ
ครับเนี่ยฮะลวกเอาฮะ
นี่เอาไปลวกน้ำร้อน เนี่ยไอ้เหลืองๆนั่นท่านผู้ชม
ครับ พอนี้พอลวกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอามีดเนี่ยมาขูดเมือกออกให้หมด
ขูดเมือกอีก
ฮะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะพอสมควร
ครับ
ฮะเมื่อ
นี่พูดถึงแก่กระเพาะอย่างเดียวนะฮะนี่กระเพาะอย่างเดียวนะฮะ
กระเพาะอย่างเดียวฮะพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลับข้างแล้วก็เอาเกลือกับพริกไทยเนี่ยใส่ไปเข้าไปในนั้น
ใส่ไปในกระเพาะ
ไปนึ่งอีกประมาณ3 ชั่วโมงครับ
อีก 3 ชั่วโมง้
โอ
ครับ
เฉพาะกระเพาะนะครับท่านผู้ชมนี่เฉพาะกระเพาะอย่างเดียวนะครับเพราะมันเป็นส่วนสำคัญของการกินต้มเลือดหมู
กระเพาะอย่างเดียวนะครับ ครับ ระหว่างนั้นเราก็จะเอาเสี่ยงจี้มาแล่เสี่ยงจี้เนี่ยข้างในมันจะมีที่เห็นขาวๆเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็เหม็น
อ่า
ต้องแล่ออกให้หมดนะครับ
อ่าฮะ
แล่ให้หมดเสร็จปุ๊บเราก็มาสไลด์เป็นชิ้นๆนะครับเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็มาล้างทั้งเกลือกับน้ำส้มอีก
นี่
3-4 เที่ยวเหมือนกันฮะ
เหมือนเมื่อกี้เลย
ครับถูกต้องครับ
ล้างจนสะอาดไม่งั้นมันจะเหม็นคาว
ล้างจนสะอาดเสร็จปุ๊บนะฮะล้างน้ำให้สะอาดเลยครับ ฮะหลังจากนั้น เราก็มาแช่น้ำแข็งเพื่อให้มันกรอบแล้ว
มันฟู
มันฟูขึ้นครับ
มันกรอบแล้วฟูนี่หัวใจ
จากนั้นก็หัวใจเราจะตัดเอาที่เหนียวเหนียวออกนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ล้างไอ้เลือดที่อยู่ข้างๆเนี่ยออกให้หมด
นี่
แล้วก็เรามาหั่นทีละชิ้นทีละชิ้น
สไลด์บาง
สไลด์บางๆอย่างนี้เลยครับที่เห็นครับ
นี่คือหัวใจ นี่ครับ
ครับ จากนั้นก็เป็นเลือดนะครับเลือดเนี่ยมันมีส่วนสำคัญก็คือว่าข้างๆเลือดเนี่ยมันจะมีฟองอยู่เพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งออกให้หมดเพราะตัวนี้จะทำให้มีกลิ่นคาวนะครับอย่าเสียดายครับ
นี่ ที่เห็นตัดทิ้งนั่นน่ะนั่นน่ะอย่าเสียดาย
ครับ จากนั้นเราก็ไปต้มน้ำให้อุ่นๆไว้นะฮะ
ครับผม
ครับ ครับเมื่อไส้เปื่อยได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาล้างน้ำให้สะอาดเพราะว่าไม่งั้นมันจะดำนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ช้อนฟองที่เราต้มมันต้องเคี่ยว
ที่เคี่ยวคาตั้งไว้
น้ำคาวคาตั้งไว้ฮะนะครับ พอได้งานที่นี่คือไส้นะที่เราจะหั่นไว้นะฮะ
นี่ เอามาหั่นไว้เอามาหั่นไว้เตรียมไว้
ครับ ครับ กระเพาะได้ที่แล้วเราก็มาหั่น
3ชั่วโมงผ่านไปเอามาหั่น
เอามาหั่นเหมือนกันครับ
ครับ
นี่ฮะ
นี่สำหรับมาใส่เป็นชามละตอนนี้จะใส่เป็นชามท่านเตรียมไว้เลยนะครับคราวนี้
เป็นชามเลยครับ ครับ ครับ ครับจากนั้นก็เป็นตับนะฮะตับนี่ก็ต้องเป็นตับแป้งนะครับต้องแล้วหั่นเป็นชิ้นๆสังเกตว่าจะตับจะนุ่มเลยฮะ
ตั บแป้ง ใช่ ต้องตับแป้ง
แล้วก็หมูนี่เราใช้เฉพาะส่วนสะโพกนะครับจะไล่มันกับเอ็นออกให้หมดเลยแล้วเหลือแต่เนื้อแดงเดียวครับ
เหลือแต่เนื้อหมูอย่างนี้แดงแจ๋อย่างนี้
ครับผม
นี่นะครับ
ฮะนี่คือขั้นตอนที่ทำนะฮะ
ครับ
จากนั้นก็เราก็ตักเลือดใส่ชาม เพื่อลวกแต่ละชามแต่ละชามให้ลูกค้าครับทีละชามเลยครับ
แล้วแต่เขาจะสั่งอะไร
แล้วแต่สั่งว่าจะเอาอะไรเราก็จะ
ถ้าไม่สั่งใส่หมด
ฮะไม่สั่งเราใส่ทุกอย่างเลยครับ
เอาไปลวก
ฮะเมื่อลวกเสร็จปุ๊บ ขึ้นมานะฮะเราก็จะใส่น้ำปลา
ครับ
ครับ
แล้วก็กระเทียมพร้อมด้วยกากหมู
ว่า
ฮะแล้วก็ผักจิงจูไฉ่
ใส่จิงจูฉ่ายนี่
ต่อจากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมสุดเด็ดเลยครับ
ใส่เห็ดหอมอีก
ครับ
เห็ดหอมนี่ก็คือเอาไปต้มธรรมดาเนี่ยแหละนะครับครับแล้วก็เอาใส่ลงไป
ครับครับ ใส่เลือดใส่น้ำไว้ก็
เป็นอันเสร็จสิ้น
เป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนเลยครับ
ต้มเลือดหมูครับเจ๊จุน
โอ้น้ำลายมาแบบ
ขั้นตอนที่จะทำเป็นอาชีพนี่มันยากมากฮะท่านผู้ชมมาเรียนให้ทราบนี่ก่อนผมขอไล่จากเลือดหมูก่อนนะเดี๋ยวต้องอธิบายนิดหนึ่งเมื่อกี้เจ๊จุนบอกเราชัดเจนแล้วนะครับว่าเลือดหมูจริงๆเวลามันมามันจะมาเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมครับ
เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลย
ครับฮะ
ข้างแผ่นนั้นมันจะเป็นฟองอยู่
ครับครับ
เป็นฟองครับ
อันนั้นต้องตัดทิ้งเพราะว่าส่วนนั้นถ้าไม่ตัดทิ้งมันจะเหม็นคาวมาก
มันจะไม่ขาวครับ
เหม็นคาวอันนั้นนะฮะแล้วก็ถึงจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กอย่างนี้เป็น
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ครับครับ
สี่เหลี่ยม
ครับ
แต่นี่ข้อสำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ ขณะที่จับอยู่นี้เองก็ยังอุ่น เลือดหมูเจ๊กจุนจะรับมาจากเจ้าประจำตอนเช้าทุกวัน
ทุกวันเลยครับประมาณตี 4ครับ
ทุกวันตอนเช้าตี 4จะมาแล้ว
ถูกต้องครับ
และจะดูสีเลือดดูความสด
ครับ
โดยความชำนาญรู้ว่านี่ของใช่หรือไม่ใช่
ครับ
พอดูเสร็จเรียบร้อยรับเจ้าประจำกันก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่หนูว่า
และวันต่อวันที่
ครับ
ครับ
เหลือถ้าวันนั้นไม่หมด
เททิ้งหมดเลยครับ
ท่านฟังดีๆครับทิ้งหมดเลย
ฮะ
เลือดหมูเก็บไม่ได้ครับ
ค้างไม่ได้นะครับ
ค้างไม่ได้บางคนบอกไม่เป็นไรเอาไปใส่ตู้เย็นมัน
อ๋อ
เออ
คนละรสชาติ
ถูกต้องครับ
ถ้าจะขายต้มเลือดหมูท่านต้องซื้อพอดีและอย่าเสียดายเพราะถ้าท่านเอาไปแช่ตู้เย็นเอามาให้ลูกค้ากินรสชาติของเลือดหมูที่กินมันจะแยะแยะแล้วมันจะไม่อย่างนี้
ต้องวันต่อวันเลยครับ ต้องอย่าเสียดายครับ นี่เดี๋ยวนุ่มครับ
นี่ครับมันต้องเป็นอย่างนี้ครับและตลอดเวลาที่ท่านเอามาทำแล้วต้มเลือดหมูท่านต้องใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นไว้ตลอดเวลา
อืม
ถูกต้องครับ
ต้องอุ่นอย่างนี้ตลอดเพราะว่าถ้ามันเย็นเมื่อไหร่ก็ตามเลือดหมูนั้นจะเหม็นคาวทันที
อ๋อ
โอ้
กินไม่ได้กินไม่ได้เอามาต้มน้ำร้อนใหม่ก็ไม่อร่อยแล้ว
ไม่อร่อยแล้วครับถูกต้องครับ
นี่เลือดหมูอย่างเดียว
โอ้โห
ส่วนเหลือที่อื่นเมื่อสักครู่เจ๊จุนบอกเรื่องของการทำกระเพาะบังเอิญโชคดีเราเคยออกอากาศไปแล้วการทำกระเพาะต้องล้างทั้งในทั้งนอกอย่างสะอาด
การล้าง
ครับ
โดยการล้างของเจ๊จุนนอกจากจะใช้เกลือเมื่อกลับล้างแล้วใช้สารส้มด้วย
ครับ
ครับ
อย่างน้อยมี4 ที
ครับ
กว่าจะล้างข้างในเสร็จล้างเสร็จแล้วก็กระบวนการที่บอกไส้ก็เหมือนกัน
ครับ
ครับ
มันก็ต้องล้างแบบเดียวกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างท่านจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างในกระบวนการนี้ทั้งหมด
ต้องล้างครับ
สดหมด
อืม
ต้องสดหมด
ครับ
และวันต่อ
ถูกต้องครับ ต่อวัน
วัน
วัน
ครับ
ผักจิงจูชายเด็ดตอนเช้าแล้วเอามาทำในวันนั้นวันต่อวัน
ขาย
วัน
วันครับ
ไม่มีตรงไหนค้างเลย เคล็ดลับสุดๆของเจ๊จุนอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้ม
ครับ
เจ๊จุนบอกทุกคนจะมองข้ามส่วนสำคัญที่สุดไปคือน้ำจิ้ม เลือดหมูถ้าไม่มีพริก
พริกป่น
ยอดสนครับ
พริก
พริก
ต้อง
ยอด
ยอดสน
ยอดสนอย่างเดียวเลยครับ
คั่ว
คั่วด้วย ทุกวันเลยครับครับ
สดเองทุกวันพริกยอดสนและถ้าไม่มีน้ำจิ้มน้ำส้ม
น้ำส้ม ครับ
ซึ่งนี่คือเคล็ดลับที่สุดยังไม่เคยบอกใครน้ำส้มที่ใช้คือน้ำส้ม
หมักข้าวเหนียวครับ
หมักข้าวเหนียว
อ๋อ
ต้องเป็นน้ำส้มหมักข้าวเหนียวเท่านั้นและพริกตรงนี้คือพริก
พริกหนูสวนครับ
ขี้หนูสวน แต่ใช้น้ำส้มหมักข้าวเหนียว เพราะฉะนั้นรสชาติของน้ำส้มของต้มเลือดหมูจึงไม่เหมือนใคร
อ๋อ
สองอย่างนี้กินคู่กันถ้าคนที่ใส่จะใส่ถ้วยเล็กๆ
อ่ะ
ครับ
แล้วบางคนชอบปรุงรสก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
ถูกต้องครับ
สามอย่างนี้รวมกันอยู่ในนั้นอร่อยสุดๆท่านผู้ชมคืรับที่จำเป็นต้องพูดละเอียดขนาดนี้เพราะมันสอนทำอาชีพ
อ ม
ถ้าท่านจะทำอาชีพและประสบความสำเร็จอย่างบุคคลท่านนี้ ท่านต้องทำแบบนี้ไม่มีวิธีอื่น วันนี้เจ๊กจุน มากับเจ๊กเบี้ยว เจ๊กเบี้ยวครับเติมน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับนี่
นี่เจ๊กเบี้ยวครับคือที่ว่าชื่อเจ๊กเบี้ยวนี่เพราะว่า
อ่ะ แวะแกกินแล้วไงฮะ
ไม่ใช่ครับแกกินแล้วแกเบี้ยวเลยครับแกเบี้ยวครับครับผม
นั่นไงนึกว่าแล้วเชียว
ครับ
นะฮะโอ้โหนี่นั่งมองแล้วเพลินมากเลยนะมันเป็นอาชีพที่
ผ มบอกให้ฮะผู้ชายคน
เยอะ
ต้องพิธีการเยอะ
นี้รักในสิ่งที่เขาทำถ้าท่านไปร้านเขาสะอาดแบบสุดๆ
ไปแล้วครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
น้ำที่ใส่น้ำที่กินเนี่ย นี่ขนาดเขาตักคุณได้กลิ่นไหมอะ
อ่ะ ได้กลิ่นครับ confirm ว่าอันนี้ไม่ได้มา
confirm ว่ากลิ่นพริกไทยมันลอยขึ้นมาเลย
ผสมกับอะไรรู้ไหมกลิ่นกากหมู
นะ
รวมกัน
นี่ของคุณณวัฒน์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับครับผม confirm ว่าวิธีถ้าท่านจะทำอาชีพประสบความสำเร็จเชื่อตามที่เจ๊กจุนบอก
ถูกต้องครับ
โอ้หอมมากเลยอะ
ทุกอย่าง
ครับต้องใส่ใจฮะต้องใส่ใจ
หอมแบบ
ต้องใส่ใจ
ครับ
เอาแบบไม่เติมก่อนนะ
ไม่เติมไม่เติม ผมไม่อยาก เป็นไงพี่
เขาเรียกว่ามันสุดยอดของซุปอะถ้าพูดเอาเฉพาะน้ำนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีต้มทุกอย่างอยู่ในนี้
ครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยอันนี้สิ่งที่ confirm ได้
โอ้นี่สำคัญมากเดี๋ยวผมลองผักพี่ผู้ชาย
ไม่มีกลิ่น อะไรนะ
จริงจู้ชายไม่ใช่ที่ผู้ชายที่ผู้ชายแม่จริง
ไม่รู้
เอางี้ท่านผู้ชม
อร่อย
ตอนนี้ตาผมบ้างผมจะพูดให้ฟังคำ ท่านไปกินต้มเลือดหมูที่ไหนก็ได้เดี๋ยวนี้ กรณีที่เขาจะทำ กากหมู
ครับ
แบบนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
เขาไม่ทำแล้วมันเสี
บางร้านไปซื้อสำเร็จมาผสมเลย
ยเวลา
นี่เราต้องเจียวเองฮะ
นี่เจียวเอง ความหอมการันตีนะฮะอันที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดท่านไปหากินที่ไหนก็ได้ที่คนที่จะยอมใส่เห็ดหอมลงไป
พี่ชิมเปล่าๆได้เลยครับ
ใช่ไหม ใส่เห็ดหอม
ครับ
ท่านผู้ชมเขาไม่ทำกันแล้วมันแพง น้ำของเขา จึงมีรสชาติน้ำซุปที่กลมกล่อมแบบสุดๆ
อร่อยมาก
ผมไม่รู้ว่าจะพูดว่าอร่อยยังไงแต่ผมบอกว่าอร่อยที่สุดก็แล้วกัน
ตอนนี้ผมเติมน้ำส้มเข้าไปละ
นี่ น้ำส้มเขาจะไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดปาดนะไม่ได้เปรี้ยวถึงขนาดบอกขอโทษเหมือนน้ำส้มขวดนะไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ฮะ
แต่ว่าถ้าท่านกินต้มเลือดหมูจริงๆเขาไม่เติมใส่หรอกเขา
กลมกล่อมอ่ะ
ครับ
จะใช้ถ้วยเล็กๆไว้จิ้มข้าง
ใช่มาจิ้ม
ถ้าจิ้ม
นอก
ครับ
ฮะ
เจ๊กจุน
ครับ
ผมคารวะ
ขอ คารวะ
ครับครับ
ผมคารวะผมไม่รู้ว่าคนอย่างนี้ยังอยู่ในประเทศ ผมไม่รู้ว่าคนที่เป็นอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ยังมีอยู่ มันทำให้ของดีๆยังมีอยู่ท่านผู้ชมถ้าท่านชอบต้มเลือดหมูถ้าท่านอยากมีอาชีพไปทำตามนี้ถ้าท่านบอกไม่อยากมีอาชีพอยากกินไปหาเช็คจุน <laughs> ผมพูดได้แค่นี้
ครับ
ขอบคุณมากคุณอิทธิพัฒน์หรือเจ๊กจุนขอบคุณร้านเจ๊กจุนต้มเลือดหมูพุทธมณฑลสาย 4ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดอร่อยจริงๆครับ อร่อยมาก
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเจียวน้ำมันหมูให้ใส่น้ำให้ท่วมมันหมูที่หั่นน้ำจะระเหยเหลือน้ำมันหมูขาวสะอาดเลยนะครับ
ตอนผมเป็นเด็กๆผมก็กินอย่างเงี้ยแล้วมีความสุข
สองคนอยู่ฝรั่งเศสคุณกินข้าวคลุกกากหมูเนี่ยเหรอครับแฮม
เราทำแฮม
แล้วไงต่อ
มันหมูเหลือแล้วก็กิน <laughs> ยำขี้เมาทะเลครับ ถ้าจะกินทำเลยแล้วกินเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่งจะทำปุ๊บกินปั๊บ มันต้องอย่างนี้นะฮะกินเสร็จแล้วเหลือเก็บไว้ก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้
นี่เวลาจะกินเลยต้องดูอย่างนี้ครับอ้าปากปั๊บเบ้อ
นะครับ นี่กินเลย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน